5 มาตรฐานที่คุณควรรู้ก่อนตัดสินใจซื้อลิฟต์บ้าน ควรรู้อะไรบ้าง มาตรฐานตัวแรกก็คือ EN81-41 ตัวนี้เป็นมาตรฐานความปลอดภัยลิฟต์ของทางยุโรป ที่ลิฟต์ถูกออกแบบไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างหรือการใช้งานต่างๆ ให้ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานจะเป็นเด็ก ผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ใช้งานวีลแชร์ครับ มาตรฐาน CE เป็นมาตรฐานที่แสดงให้เห็นว่าอุปกรณ์ได้รับการตรวจสอบตามข้อกำหนดเรื่องความปลอดภัยสุขภาพ และสิ่งแวดล้อมของสหภาพยุโรป ซึ่งหากลิฟต์ได้มาตรฐานนี้ก็แสดงว่าลิฟต์มีความน่าเชื่อถือ มีความปลอดภัยและมีคุณภาพตามมาตรฐานยุโรป
มาตรฐานที่ 3 นะคะ มาตรฐาน MD2006/42/EC ค่ะ คือมาตรฐานความปลอดภัยจากยุโรป ที่เหมาะสำหรับลิฟต์บ้าน ลิฟต์ยก ลิฟต์ความเร็วต่ำ ถ้าผ่านมาตรฐานนี้แสดงว่าใช้งานได้จริงทดสอบจริงค่ะ นอกจากนี้นะคะของ KALEA ยังผ่านมาตรฐาน SIL3 SIL3 คืออะไร คือระดับความปลอดภัยสูงสุดสำหรับลิฟต์บ้านที่โอกาสที่จะเกิดอันตรายนี่ค่ะ มีแค่ 0.01 ถึง 0.1% เท่านั้นค่ะ
มาตรฐานที่ 4 ISO 9001 เป็นมาตรฐานที่เรายืนยันว่าเราได้รับการดูแลคุณภาพทั้งหมดตั้งแต่เริ่มการผลิตไปยันจนถึง after sale ที่มีการดูแลลูกค้าให้ได้คุณภาพอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ให้มั่นใจได้ว่าเราจะมีมาตรฐานสากลที่ยืนยันว่าลิฟต์เราได้ตามมาตรฐานค่ะ
Energy Efficiency Certificate ตัวนี้เป็นมาตรฐานเรื่องการประหยัดพลังงานในการใช้งานลิฟต์ของ KALEA Lift ได้รับมาตรฐานที่เป็น Level A ซึ่งเป็นระดับที่ดีที่สุด ต่อการใช้งานหนึ่งครั้งก็คือกินไฟไม่เกิน 30-50 สตางค์หรือหากท่านมีการใช้งานลิฟต์อยู่ที่ 1 วัน 16 รอบ และใช้ระยะเวลา 40 วินาที ค่าไฟต่อปีจะไม่เกิน 1,000 บาท